ตัวนี้เป็นนกป่าร้อยนะครับ เจ้าของเก่าต่อได้ แถวเลยวัด ท่ากระบือครับ วัดหลวงปู่รุ่งวัดท่ากระบือครับ นกแถว อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตัวนี้ มาแรกๆปากยังไม่ยาวขนาดนี้นะครับ พออายุกรงได้5-6 ปีนี้มันยาวขึ้นกว่าเดิมครับ ยาวขึ้นกว่าเดิม แต่ไม่เคยหักนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็ บอกมาครับว่าไม่เคยหักแต่ยาวขึ้น สวัสดีครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้มาเปิดตัวนกต่อตัวใหม่ครับ นี่ครับเพิ่งกินอาหารอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นนกสามกุกนะครับ สามกุกเรียกใส่กุก คูอ่างครับ อ่างเก้าคำครับ ตัวนี้เพิ่งนำเข้าใหม่นะครับตัวนี้ แต่เขาผัดขนอยู่นะครับ ผัดขนได้ สักพักหนึ่งแล้วครับ ผัดขนใหญ่เลยครับตอนนี้ ขนหางขนปีกนี่ร่วงเต็มเลย เขาช่วงนี้เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ ปากก็จะประมาณนี้ครับ ปากตะขอช้างครับตัวนี้ปากขอ ปากงอตะขอช้าง ตามตำราครับ ตัวนี้ครบเครื่องครับ สามกุก เรียกลงกุก คูอ่างครับ อ่างเก้าคำ อย่างต่ำ5 คำครับตัวนี้ เป็นนกต่อครับเฉลยประมาณ อยู่กับเจ้าของเดิมเขาบอกประมาณ30ครับ ตัวนี้เจ้าของไม่ค่อยได้เอาออกครับ เพราะว่าเขาอย่างว่านะครับเขาเป็นนก หายากครับ ปากงอๆยาวๆนะครับ เขากินอาหารได้ปกตินะครับ <coughs> ปากไม่เคยหักเลยเจ้าของเก่าบอก นี่ครับ ลายเม็ดคอก็จะประมาณนี้ครับ ขอดูลายเม็ดคอชัดๆ นกกูอ่าง เนี่ยครับ ลายเม็ดคอนกกูอ่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมี ช่วงพื้นสีดำๆกับลายเม็ดงานี่ก็ จะมีว่างๆ เยอะอยู่ครับสีดำมากกว่าสีขาวนะครับ เป็นช่องเป็นช่องอยู่นะครับ จะสังเกตได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ นกนิ่งๆครับนกอายุกรง6 ปีกว่าๆแล้วครับ ปากยาวครับดูดิปากเขา ตัวนี้เป็นนกต่อ นำเข้าใหม่ในค่ายครับ นำเข้าได้2 วันแล้วล่ะครับ เริ่มนิ่งๆแล้ว มาแรกๆก็ ดิ้นหน้าดูตื่นกรงใหม่ เปลี่ยนคอนใหม่ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่อย่างว่าครับนก จะอายุกรงนานแค่ไหนถ้าได้เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนคอนใหม่เขาก็จะตื่นๆครับ กว่าจะปรับตัวได้ก็ต้องใช้เวลา นิดหนึ่งครับ ขนาดนกอายุกรง6 ปีนะครับ มาวันแรกก็ดิ้นหน้าดูเลย เนี่ยครับดู ตัวเขาตอนนี้ตัวเล็กอยู่นะครับเพราะว่าเขาผัดขนเยอะเลย ข้างล่างขนเต็มเลย ขนปีกขนหางก็มี ผมเก็บออกรอบไปรอบหนึ่งแล้ว รอให้ขนเต็มครับออกลุยแน่ตัวนี้ไม่เก็บไว้แน่นอน นกต่อก็คือนกต่อครับ ผมออกลุยอย่างเดียว ถ้ามีเวลา นี่เขาจะเตือนแมวนิดนึงครับบ้านผมเลี้ยงแมวเยอะ นี่ครับดู การยืนนะครับ ยืนต่ำๆคอนต่ำๆครับ หน้าอกแทบถึงคอนนะครับตัวนี้เนาะยืน นกเสียงเล็กนะครับตัวนี้ เสียงเล็กหองๆครับ ขออนุญาตหมุนกรงดูนะครับ ดูด้านข้างครับ นี่ครับดูชัดๆนกกูอ่างก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ สามกุกเรียกใส่กุกคูอ่าง เป็นนกโป่งฟ้านะครับตามตำราเขาบอก เขาว่ามา ตำราโบราณ แต่ตัวนี้พิเศษก็คือมีปาก งอตะขอช้างด้วยนะครับตัวนี้ รอติดตามผลงานครับ มาอยู่ค่ายผมนี่ผมจับออกต่ออย่างเดียว มีเวลารอชมผลงานครับ เจ้าปากขอครับตัวนี้ ตั้งชื่อคร่าวๆไว้ก่อน รอได้เฉลยครับ รอดูการเล่นของเขาอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง นกไม่ได้ออกต่อนานนะครับตัวนี้ นกเก็บครับ ผมคงต้องมาฝึก ต้องมาไล่ใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องบอยนกเขาใหญ่นะครับ ฝากติดตามเจ้าปาก ขอด้วยนะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อเจ้าปากขอไว้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ